หูอยู่เลยล่ะ พูดอะโอ้
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะไปทำแม่แม่ไปแล้วโอ้แลนปิดเลยปึ๊ด จะพาไปอาบน้ำนะคะแม่แม่วันที่สองนะคะเปลี่ยนกุ๊กลักไม่อาบก่อนค่ะ ไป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 นะแม่ เอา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  สิไปน้ำพีบ่ไปน้ำแม่ สิอยู่น้ำพี ตี ไปลูกไป เออสิเปิดให้ดอกไป ไปแล้วไปแล้วไปหมองไม้ไปหมองไม้ ไปทำไมลูก คือไปไกลกว่าเก่าแถวะ วันนี้จะพาไปต้นนู้นนะคะเพราะว่าตรงนี้มันแฉะหมดแล้ว อาบไม่ได้แล้วมันแฉะแล้ว เดี๋ยวเปิดน้ำก่อน เอาแล้วเอาแล้วหน่อยๆ เล่นใจเอ้ยดะเฮือดะเฮือดะ เก่งแท้หน่อยๆนี่หื
ทางดาก้อนแม่ น้ำมันไหลคอย
ล้างตูดแน่ไหลคอยตัวเขาเปิดบ่แห้ง เพราะว่าท่านเปิดแห้งน่ะมันดันออก
เดี๋ยวจะเอาลวดมาพันเลย
มันต้องมีคนมาจับไว้นี่
บ่ได้เอาลวดพัน เดี๋ยวจะเอาลวดพัน
ล้างตูดล้างตูดเออ
น้ำแม่ขั้นแม่
ล้างตูดล้างตูด ว้า บ่กล้าเขาสิเขาป้าหญ้าบ่กล้าเขา นั่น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 สิมาลงอ่างติ
เอ้ยไปลงอ่างอ่างหลินบ้านเลย
อ่างเล่นบ้านได้แม่บ่ทันได้ล้างออก เขาป้าหญ้านั่นป้าหญ้าแตกเลยนะสิบอกนะ กำลังดื้อเลยค่ะ
อ๋อนี่นั่นนั่นนั่น
แลนปอกวอกปอกวอกปอกวอกเอ้ยล้างแล้วบ่น้อมือนี้น้อ
แม่เพิ่นกับพ่อห้องเอาไว้เลย อย่างเดี๋ยวกำลังแห้งเออไปถูน้ำแม่เพิ่นแม่
เสร็จ <laughs> แล้วบ่มือนี้แล้วบ่ ฮะ ไปตาแล้วบ่สิมาหาตาพีเลย
น้ำมันไหลคนแห้ง มันใส่ขีดหลังหอด
เอาเดี๋ยวสิเปิดให้ไหม สิมาหาตาพีอย่างเดียว
ไว้ไปทุยแม่ตาย
รู้แล้วละวะ
เดี๋ยวจะได้หลังมาท่านก่อน จากน้ำมาท่านเปียก
<laughs> ไอ้หน่อยแล่นเนาะลัดซ้ายลัดขวา
เดี๋ยววันนี้พวกพ่ออันเอาเสียงไปพ่ออะไรเนี่ย เอาถึงมาหารไปแม่
อืม เราก็จะฝึกพัฒนาการเด็กน้อยไปเรื่อยๆนะคะเอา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  พาออกมาข้างนอกเรื่อยๆอาบน้ำข้างนอกเรื่อยๆจะได้ชินแต่ว่าบ่แม่นบ่ล่ะหือออกมาซุมื้อบ่แม่นสิคักกว่าเก่าติ สิเก่งกล้ากว่าเก่านะสิไปแบบบ่ย้านเลยนะ แล่นตีลี่ตีลี่ตีลี่ไปเลยนะ แต่ซ้ำนี่ก็ยังไปผู้เดียวบ่ได้ย้านหยังเลย แม่ก็บ่ได้ห่วงลูกเลยค่ะตะถูเมาเมามันอยู่ เขาป้านั่นหายเบ่นะบ่มีปองออกหาปองออกบ่ได้ใด พ่อต้องรัดไว้พ่อต้องรัดไว้ อาบน้ำนะคะแม่แม่อาบทุกวันนะคะเช้าเย็นนะคะตอนกลางวันเราก็ให้ กินน้ำข้างในนะคะในสายยาง หายแลบเลยอยู่ในใต้ตุ่มอยู่ใต้ท้องแม่ พุ่น พุ่น เตี้ยเข้าไปอีหลีแล้วนั่นเออเออเออพ่อใหญ่เสม <laughs> สิมาลงอ่างสิมาลงอ่าง เออถือเสเขาได้ เออ นั่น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  สิจอบมาเล่นตาอ่างเลยอ่างบ่ท่านได้ล่างเลย เออเออเออเขาป้าเขาป้า โอ้ เด็กหน่อยเนาะเด็กน้อย อาบบ่ทันได้แล้วเลย
เออนอนลงคุณแม่นอนแล้วแม่นอนแล้ว
เออหนูก็นอนคือกัน
เอาลงเอาลงดิได้ถอย เอาลง เอาลง เอาลงดิ เอาลงพอจะขีดหัวให้เอาลง
โอ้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 
หน่อยก็อยู่ไกลเอาลง ยับ ยับลง ยับเอาลงเอาลง
นั่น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 
เอาลงดิ นอนได้ เอาลง เอาลง
เอ้ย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 หาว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 
นอนเร็วๆพอตู้หัวให้เด้อ นอนมาแล้วถอยเอาลง
เขาป้าแล้วพี่น้องมาลาต้อยกันเด้อแม่แม่เอ้ย เอ้ยบ่หูอยู่เลยล่ะ
ไป
เฮ้ย
เอาขึ้น
พูดอะโอ้
เอาแต่บ่มีสถานีจอดตัว
บ่ไปแบบ สิคักกว่าพี่ปีอีกได้เหนียว เบิ่งเด้อ
เอา
คักกว่าพี่ปีอีก
เอาลงไปถูหัวจะนะเอาลงไป จับลง เอาลง เอ๊ะเอาลง
เล็กหน่อยถึงน้ำละหาวเนาะบ่ฮู้หม่องอยู่เลย
ไป
รู้สึกว่าแม่นี่สิบ่ได้รัดยากเท่าลูกนะ เราต้องมีเอ่อไม้เรียวไว้นะคะ ไว้ตะคู่เขา
เอาลง นอน เอาลง เอาดิ เอาลงอุ้ย มันยังคนบอกว่าเอาลง
<laughs>
เอาลง จับลงหัวบอลลอนแม่
นอนจังใดหน่อยๆเล่นเขาไต่ท้องอีกแล้ว
นอน เอาลง เอ๊ะเราเมียนคนบอกบ่ เอาลง จับลง
เขาป้าแล้วเขาป้าแล้วเขาป้าแล้ว
จับลง
โอ้ยเขาสินอนน่ะไปเล่นหลอดท้องเขา
จับลงดิ บ่ได้ล้างหัวเลยบ่ได้จับหลายเทื่อเอาลง จับลง
ใช่ล่ะอยู่ข้างหน้าแม่
จับลง จับลงเออเขาติดถูกกันเนี่ย ล้างหัวไปที่ตรงเอาลงจับลง
ปีกสายปีกขวาอยู่เอาโตไปทางผุ่นเขาก็มาทางผีเนาะ
เหยียบสายยางฮะ ขาไง
ลุดจ้อยสายยาง
บ่รู้จะได้มันเหยียบเนาะ จับลง จับ จับลง เออ อย่าไปเรื่องซ้ำมันเนาะ
เอา
เอาสิอันนี้ก่อนเดี๋ยวจะเพิ่งทายเดี๋ยวตบ เอาน้ำคือว่าไหล
ไปวันหนู ปุ่นปุ่นเบิ่งแม่เพิ่นนอนเพิ่นถูแม่เพิ่นขวดขวดขวดเลย
เอา
โอ้ยเอ็นลง โอ้ยแฉะแทะบ่มีบ่งไปบ่งมาเลยแฉะ
บ่ใส่เนาะ
บ่ได้ใส่บูท
เอาลงดิ ครับ
นี่ไกลน้ำบ่ได้ค่ะยันน้ำหลุด
เอาลงเอาเนี่ย แล้วพอไล่ทางนึงครับ จับลง
ใส่ล่ะ ใส่ล่ะเด็กน้อย ฮะ
เอา
เด็กน้อยเฟียแม่เด็กน้อยเฟียแม่
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่นอนแม่นอน
เอา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอา นี่
เสร็จแล้วเดี๋ยวพาเข้าบ้านนะคะ
ลุกลุก เอาเดี๋ยวไหมเอ๊ะ
อู้อู้อู้ <laughs> เสียงกระตด <laughs> สร้างตื่นตดคือเขาว่าตัวนี้
ทางนั้นก่อนเลย เอ๊ะ
<laughs> สร้างตื่นตดสร้างตื่นตด
เอา
เอ้ย เหมือนจับปูใส่กระด้งเลยเหยียบสายยางแม่เล่นสายยางแม่
เดี๋ยวนะ
เล่นสายยางแม่
เอา ยิงเกาไผ่
โอ้โอ้โอ้
เอา
มึน
โอนโอนสูง โอน
อู้ผุนนอนเล่นละหน่อยๆไอ้นโอ้ยนอนหล่มคุกก้านอยู่
เอา เอา
เสียงรถเขามาเลย
ไป เอ๊ะ
อืมห้องเอาลูกเสียงรถ
เอา
นอนหล่มคุกข้านเลยเด็กหน่อย
เอา ไปเรียนรถมา
เอ้ยสิพาลูกเข้าบ้านแล้วได้ยินเสียงรถ
ไปดูก้มกันดูกันไป ไป เอ๊ะ เดี๋ยวกันไปเดี๋ยวกัน
เดี๋ยวได้ไปหากันแต่ละโอ้ยย่านบ่ได้ไปหาลูกพี่ปี ไปแล้วหน่อยๆไปแต่เล่นแต่เล่นแต่เล่นแต่แต่เล่นแต่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา เดี๋ยวปิดเองก็ได้ เสร็จแล้วสำเร็จแล้วเอาเอาเอาไปยังคือไปเขาเต้าพี่ <laughs> อีเนาะอยากหยอกพี่นี่เนาะ ต่อไปก็จะเป็นพี่ปีนะคะไปอาบ นั่น อย่ากวนพี่ เขาเต่าเขาแม่ มึงเฮ้ยดำปึดเลย เล่น
อืมใช่
เล่นดินทรายแล้วก็ได้อาบน้ำ ดำปึดเลยได้ถูขี้ไข่ แม่ต่ายเริ่มจะกลับมาดำเหมือนเดิมแล้วตอนที่มาแรกๆนะคะก็ดำแบบนี้ค่ะ มีแต่คนว่า
ต้องมีทรายกินเรื่อยๆครับทรายจะหมดแล้ว
อันมีแต่คนว่าแม่ตายคือดำดีแท้คืองามแท้มาแรกๆเนาะ เอาเอาเอาเฮ้ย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  เฮ้ยเป็นหยังลูกฮะ เออ
กอดขาพี่หน่อย
กอดขาไว้กอดขาไว้อ่ะมอบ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  อ่ะจุบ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  โอ้ปีเพิ่นกะยันถึกน้อง
เลี้ยงเอา
ไปเข้าบ้าน เข้าบ้านไปเล่นทรายเด้อไปพาลูกเข้าบ้านเร็ว ไปไปพาลูกเข้าบ้านก่อน อุ้ยหนาหักแต่พญาเสมยับออก อืม
พลังครับ
เพิ่มพลังก่อนก่อนที่เข้าบ้านติ คนละสีเลยอ่ะ พี่ปีกับแม่ต่าย
นอนถูแปรงดีๆแล้วก็หลับพอกินใช่กว่า
เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะ แม่ๆสำหรับคลิปนี้ bye bye ค่ะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ จุ๊บปุ๊จุ๊บป
เรื่องตรุงหู
โอ้อาบน้ำเขามาแล้ว เขามาในคอกเล่นดินทรายแล้วนอนต่อแล้วค่ะ นอนสบายเลย อาบน้ำแล้วเย็นตัวสบายตัวจ้า หลับปุ๋ยเลย เด็กน้อย พี่ปีมาแต่อาบน้ำ ไม่ได้งึดละ ตีไปโหลดบ่สนใจ <laughs> เล่นทรายทั้งแม่ทั้งลูกเบิ่งค่ะ พุ่นแม่เพิ่นก็ขี้ดินเต็มหลังอยู่ เล่นเมื่อเช้าเล่นเหนื่อยแล้ว ไปอาบน้ำมาแล้วสบายตัวแล้วได้ปะแป้ง ทาโลชั่นแล้วก็นอนได้เพิ่นนะ หลับแล้วจ้า